รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ริดสีดวงทวารจากระยะแรกสู่ระยะร้าย ริดสีดวงทวารเริ่มต้นอาจแค่สร้างความรำคาญจนลุกลามมีอาการบวม เจ็บ อักเสบ และมีอาการแทรกซ้อนที่รุนแรง ทวารหนักมีเลือดออกอยู่เสมอ มีน้ำเหลืองหรือเมือกลื่น เกิดความสกปรกส่งกลิ่นอาจถึงขั้นเน่า ซึ่งนำไปสู่การติดเชื้อได้ง่าย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับฝันครับเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนั้นไม่มีใครอยากเป็นหรืออยากเผชิญหรอกนะครับโดยเฉพาะโรคที่สร้างความรำคาญแล้วก็ความยากลำบากในการใช้ชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือโรคริดสีดวงทวารใครที่เป็นหรือเผชิญอยู่เนี่ยจะเข้าใจเป็นอย่างดีเลยนะครับว่ามันใช้ชีวิตยากลำบากจริงๆบางคนนั้นเนี่ยเป็นหนักๆก็เดินก็เจ็บลุกก็เจ็บนั่งก็เจ็บและอาการเนี่ยมันจะมาเป็นซ้ำๆย้ำๆอยู่ที่เดิมแล้วก็จะเป็นไปตลอดนะครับหลายๆคนนั้นปล่อยเอาไว้ครับมันก็จะกลายเป็นโรคอื่นได้ดังนั้นการดูแลตัวเองเกี่ยวกับริดสีดวงทวารด้วยสมุนไพรจึงเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่หลายๆคนให้ความสนใจครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมและวันนี้นะคะเรามากับเครื่องดื่มสมุนไพร RITZY ค่ะที่มีส่วนผสมหลักคือพลูคาวที่มีการวิจัยว่ามีส่วนช่วยบรรเทาอาการริดสีดวงทวารและลำไส้อักเสบว่านหางจระเข้ค่ะมีส่วนช่วยรักษาและบรรเทาอาการปวดริดสีดวงทวารกระตุ้นการขับถ่ายป้องกันแล้วก็ลดการเกิดแผลในกระเพาะอาหารด้วยเจียวกู้หลานมีส่วนช่วยขับลมขับกากขับไขมันช่วยการขับถ่ายให้ลื่นไหลง่ายบรรเทาอาการเสียดสีของริดสีดวงทวารหนักจากท้องผูกนอกจากนั้นยังมีตังกุยเกากี้โสมเห็ดลิ้นจือกระชายดำแปะก๊วยองุ่นแอปเปิลและสมุนไพรอื่นๆอีกรวมทั้งหมดถึง20ชนิดค่ะ
มีส่วนช่วยในการลดอาการอักเสบและบรรเทาอาการของริดสีดวงทวารในทุกระยะนะครับอีกทั้งข้อดีก็คือช่วยดีท็อกซ์ลำไส้ครับฝันของเสียหรือสิ่งสกปรกที่สะสมในลำไส้นั้นขจัดออกไปนะครับเหล่านั้นแหละครับคือสาเหตุและปัจจัยหลักของอาการลำไส้อักเสบครับ
ค่ะ และเครื่องดื่มสมุนไพร RITZY นะคะคุณผู้ชมมาในรูปแบบน้ำค่ะแล้ววิธีการทานก็ง่ายๆนะดื่มครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะคุณผู้ชม1แก้วตวง30มิลลิลิตรค่ะตอนเช้า1ครั้งตอนเย็น1ครั้งนะคะรสชาติดีทานง่ายดื่มง่ายแน่นอนนะคะ
เครื่องดื่ม RITZY ขนาด 750 มิลลิลิตร ปกติราคา 2,500 บาท ราคาลดพิเศษเหลือเพียง 1,490 บาทเท่านั้น และถ้าคุณโทรมาในตอนนี้แถมให้ฟรีทันทีอีก 1 ขวด รวมเป็น 2 ขวด ปกติราคา 5,000 บาท Happy Shopping ให้คุณในราคาพิเศษเพียง 1,490 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร 02 113 2222 หรือช็อปง่ายๆ ผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping คุณผู้ชมครับและเพื่อเป็นการให้ความรู้และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องในการรับมือกับโรคริดสีดวงทวารนะครับวันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพและสมุนไพรมาให้ความรู้กับคุณผู้ชมด้วยนะครับขอต้อนรับอาจารย์ประมุขวงศ์ธนเกียรติในรายการของเราด้วยนะครับอาจารย์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอถามอาจารย์ก่อนเลยนะคะหลายท่านเนี่ยรวมถึงฝันและต๊อบด้วยอยากทราบค่ะว่า สาเหตุอะไรที่ทำให้เราเป็นริดสีดวงทวารหรือว่าใครที่เสี่ยงบ้าง
ปกติแล้วทั่วๆไปนะครับก็คือเกือบ 50% เลยนะครับที่ว่าเป็นโดยที่ไม่รู้ตัวเลยก็มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็คือว่าคนที่เสี่ยงก็คือมักจะเกิดจากพฤติกรรมนะครับเช่นลักษณะของการรับประทานนะครับส่วนมากก็จะทานแต่พวกบรรดาพวกเนื้อสัตว์
ค่ะ
ครับ
นะครับพวกบรรดาผักผลไม้น้อยนะครับนะพวกนี้ก็คือความเสี่ยงละอันที่2ก็เช่นแบบบางทีก็เรียกว่าท้องผูกเรื้อรังนะครับพวกนี้ก็คือมักจะเบ่งอุจจาระก็ค่อนข้างนาน3ก็คือเช่นพวกคนที่มีเรียกว่าความดันในช่องท้องนานเช่นพวกบรรดาเช่นยืนนานนะ
ครับครับ ครับ
อ๋อค่ะ
ครับนะหรือว่านั่งนานๆเกินไปไม่เปลี่ยนท่าทางบุคลิกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงจุดนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดลักษณะความเสี่ยงสุดท้ายก็คือคนอาจจะสาวๆที่เคยมีน้องตั้งครรภ์นะครับพอหลังจากที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือน้องคลอดอาจจะมีทิ้งไว้ด้วยเรื่องของริดสีดวงก็มี
ครับ อาจารย์ครับโรคริดสีดวงนั้นมีกี่ระยะและจะสังเกตได้ด้วยวิธีไหนบ้างครับ
ระยะเนี่ยมีทั้งหมด4ระยะนะครับระยะแรกนะครับก็คือว่าบางทีก็ไม่มีอาการนะครับอาจจะมีลักษณะของเลือดออกเล็กน้อยนะครับแล้วก็ไม่รู้ตัวไปก็อาจจะหายไปเองส่วนระยะที่2นะครับก็จะเป็นระยะที่เริ่มที่จะมีปัญหาละนะครับอาจจะมีเลือดขณะที่ออกมาแล้วก็เจ็บขณะที่เบ่งอุจจาระด้วยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ระยะที่3นะระยะนี้ก็คือคราวนี้เขาออกมาพร้อมกับการเบ่งนะครับแต่ว่าเราต้องช่วยเขาในการดันกลับเข้าไประยะนี้อาจจะเกิดการเจ็บโอ้โหเรียกว่าบางทีเลือดออก
ครับ
ค่ะ
นะครับตลอดเวลาขณะเดียวกันก็อาจจะมีแผลมีติดเชื้อมีการอักเสบระยะสุดท้ายคือระยะที่4นะครับระยะนี้ก็คือออกมาดันกลับเองด้วยเราเองก็ไม่ได้ละนะครับต้องมีการรักษาต้องเรียกว่าไปกินยาไปรักษาด้วยการผ่าตัดนะแล้วอาจจะมีปัญหาเลือดออกเยอะนะครับบางคนเลือดออกขณะที่เรียกว่าเลือดจางโลหิตจางบางคนถึงขนาดต้องให้เลือดก็มีนะ
ครับ
แล้วอย่างนี้เรามีวิธีการรักษายังไงบ้างคะ
พูดง่ายๆก็คือเราก็เปลี่ยนพฤติกรรมนะครับทานน้ำทานผักผลไม้เยอะหน่อยถ้ามากจริงๆในระยะ 3-4 บางทีก็ต้องไปหาพบแพทย์เช่นไปรัดแล้วเป็นลักษณะของคล้ายกับเป็นรัดยางรัดหัวเขาอะฮะ
ค่ะ
ให้เขาแบบเรียกว่าฝ่อไปเองแล้วก็หลุดไปเองนะครับบางคนก็ต้องไปจี้ด้วยพวกบรรดาพวกอินฟราเรดเลเซอร์อะไรก็แล้วแต่หรือว่าพวกบรรดาคลื่นอัลตราซาวด์ก็มีขณะเดียวกันก็คือเราอาจจะหาพวกสมุนไพรนะครับในการป้องกันอย่างเช่นแบบกรณีของพลูคาวสารสกัดของเขาเนี่ยจะมีฤทธิ์คล้ายๆกับพวกอัลคาลอยด์พวกเกอร์เซตินช่วยในการต้านอนุมูลอิสระช่วยในเรื่องของการที่ทำให้ริดสีดวงเนี่ยมันยุบลงขณะเดียวกันก็ฆ่าเชื้อลดการอักเสบตัวของเขามีคุณสมบัติดีอย่างนี้อยู่แล้วนะครับอันที่2เช่นอย่างพวกตัวว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติที่ดีมากนะครับในเรื่องไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการรักษานะครับพวกบรรดาเช่นพวกโรคกระเพาะกรดไหลย้อนขณะเดียวกันก็ช่วยในเรื่องของแผลหรือว่าการเกิดริดสีดวงทวารเนี่ยให้มันยุบให้มันแบบเรียกว่าดีขึ้นได้ง่ายนะครับที่3อย่างเช่นพวกเจียวกู้หลานนะครับช่วยในเรื่องของการลดการดูดซึมไขมันนะครับทำให้การขับถ่ายไขมันอะไรพวกแล้วแต่เนี่ยมีส่วนที่ทำให้อุจจาระออกไปได้ง่ายขึ้นลื่นขึ้นและตัวเขาก็เป็นพวกโปรไบโอติกนะครับช่วยในการที่ทำให้ภูมิคุ้มกันอะไรก็แล้วแต่ในลำไส้เนี่ยแบคทีเรียชนิดดีก็จะดีขึ้นด้วยนอกจากนั้นก็อาจจะเช่นพวกบรรดาพวกสาร
ครับ ครับ ครับ
resveratrol จากในองุ่นช่วยในเรื่องของภาวะลำไส้แปรปรวนบางคนท้องผูกสลับท้องเสียบางคนปวดท้องแน่นท้องโดยที่ตัวเองเนี่ยเอ้ยมันสาเหตุจากอะไรนี่คือพวกกลุ่มลำไส้แปรปรวนนะครับ
ครับครับ ครับ
ตัวองุ่นเนี่ยช่วยในเรื่องตรงนี้ได้ดีนะอันที่5ก็พวกบรรดาเช่นพวกบรรดาหลินจือนะครับก็จะมีพวกเบต้ากลูแคนจากธรรมชาติช่วยในการที่ยับยั้งการอักเสบนะครับทำให้ริดสีดวงทวารก็ยุบตัวลงได้เร็วขึ้นด้วย
อ่า ครับ
โอ้โห สมุนไพรก็มีหลายตัวเลยนะคะอาจารย์อย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราจะไปหามาทานเองหลายตัวไม่น่าจะไหวอะค่ะ
ถ้าเกิดว่าหาแต่ละตัวยากแน่ๆนะถ้าเรามีลักษณะของการที่ทานเป็นลักษณะเป็นน้ำเป็นเครื่องดื่มนะครับที่ลักษณะของการสกัดอย่างเข้มข้น
ค่ะ
ครับ
นะครับมาอย่างดีก็ทำให้เราสะดวกและปลอดภัยกว่า
งั้นวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากๆเลยนะครับที่มาให้ความรู้ในรายการนะครับขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ
ดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับเครื่องดื่มสมุนไพร RITZY นั้นผสานคุณค่าจากสมุนไพรมากมายหลายชนิดนะครับไม่ว่าจะเป็นพลูคาวว่านหางจระเข้เจียวกู้หลานตังกุยเกากี้เห็ดหลินจือองุ่นถั่งเช่าและสมุนไพรที่มีคุณประโยชน์อื่นๆอีกรวมถึง20ชนิดเลยนะครับ
นอกจากจะมีส่วนช่วยบรรเทาอาการเรื่องของริดสีดวงทวารนะคะลำไส้อักเสบแล้วเนี่ยเวลาที่เราดื่มเข้าไปนะต๊อบเขาช่วยดีท็อกร่างกายของเราลำไส้ของเราด้วยนะคะแล้วก็ช่วยให้ระบบขับถ่ายของเราเนี่ยไหลลื่นดีมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมนึกภาพตามนะคะว่าลำไส้ของเราเนี่ยนะมันจะคดงอยิกยักยิกยักยิกยักแบบนี้ค่ะแล้วไอ้ตรงช่วงโค้งโค้งคดคดของเขาเนี่ยเวลาที่เราเนี่ยทานอาหารเข้าไปทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะแล้วเราเนี่ยขับถ่ายออกไม่หมดแน่นอนเนี่ยนะมันจะไปตกค้างอยู่ตรงคดคดนี่แหละแล้วถ้ามากขึ้นนานวันขึ้นเนี่ยค่ะเขาจะไปครูดลำไส้ของเรานะคุณผู้ชมทำให้เกิดอาการอักเสบนะคะแล้วก็ส่งผลต่อเรื่องกลิ่นตามมาด้วย
ครับ พวกนี้เนี่ยถือว่าเป็นปัญหาที่เราต้องใส่ใจนะครับคุณผู้ชมยกตัวอย่างง่ายๆเหมือนเราอยู่บ้านแล้วเราเก็บขยะเอาไว้ในบ้านเนี่ยสักวัน2วันเนี่ยอาหารสดเนี่ยมันก็เริ่มที่จะมีกลิ่นแล้วนะครับดังนั้นเราคงไม่อยากให้สิ่งสกปรกหรือขยะนั้นตกค้างอยู่ในร่างกายของเราหรอกใช่ไหมครับอีกทั้งคุณผู้ชมยังสามารถไว้ใจได้เลยนะครับกับเครื่องดื่มสมุนไพร
อืม ค่ะ อ๋อ
RITZY ครับเพราะว่าในทุกขวดนั้นมีมาตรฐานในการผลิตและยังมีแลบที่จะคอยควบคุมและตรวจสอบคุณภาพอยู่เสมอด้วยนะครับคุณผู้ชมครับแล้ววันนี้เราก็มีความประทับใจของผู้ที่ได้เคยดื่มเครื่องดื่มสมุนไพร RITZY มาแชร์ประสบการณ์ที่ดีกับคุณผู้ชมในรายการด้วยนะครับ
เริ่มเป็นระยะแรกก็คือเวลานั่งถ่ายนานๆเนี่ยติ่งมันจะยื่นออกมาต้องคอยเอานิ้วมันดันดันเข้าไปอย่างเงี้ยบางครั้งก็เข้าบางครั้งก็ไม่เข้าแล้วก็เวลาเราออกจากห้องน้ำมาเนี่ยบางทีมันก็จะหลุดมาอีกมันก็เป็นอะไรที่มันน่ารำคาญแล้วเวลามันหนีบเนี่ยมันจะเจ็บมากๆตั้งแต่ทาน RITZY มาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็รู้สึกว่าติ่งเนี่ยที่มันเคยยื่นออกมาเนี่ยมันยัดเข้าไปง่ายขึ้นสักพักหลังๆเนี่ยเวลาถ่ายหรือล้างเนี่ยติ่งมันจะไม่ค่อยโผล่ออกมาแล้วเราก็เลยคิดว่าถ้าเราทานต่อไปเรื่อยๆเนี่ยไอ้ติ่งตรงเนี้ยมันน่าจะหายไปเลย
จากที่เราเป็นคนขับถ่ายยาก เวลาเราขับถ่ายเนี่ยก็จะมีเลือดออก ก็ทำให้เรารู้สึกกังวลตลอด ถ้าเราไปเข้าห้องน้ำแล้วมันเกิดอาการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยมันจะกลายเป็นแบบไม่ใช่แค่ริดสีดวงอักเสบแล้ว มันจะทำให้เราติดเชื้อทางริดสีดวงทางทวารแล้วค่ะ มีพี่ที่รู้จักแนะนำให้ดิฉันได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ตัว RITZY นะคะ ทานไปสักระยะหนึ่งก็รู้สึกว่าอาการริดสีดวงทวารอักเสบเจ็บน้อยลง เข้าห้องน้ำแล้วไม่มีเลือดออกเลยทำให้อาการริดสีดวงอักเสบของดิฉันมันดีขึ้นมากๆ จนทำให้ดิฉันใช้ชีวิตปกติได้นะคะ
เครื่องดื่ม RITZY ขนาด 750 มิลลิลิตร ปกติราคา 2,500 บาท ราคาลดพิเศษเหลือเพียง 1,490 บาทเท่านั้น และถ้าคุณโทรมาในตอนนี้แถมให้ฟรีทันทีอีก 1 ขวด รวมเป็น 2 ขวด ปกติราคา 5,000 บาท Happy Shopping ให้คุณในราคาพิเศษเพียง 1,490 บาทเท่านั้น สั่งซื้อสินค้าโทร 02 113 2222 หรือช็อปง่ายๆ ผ่านไลน์ได้ที่ @happy_shopping
คุณผู้ชมคะหันมาบรรเทาอาการริดสีดวงทวารด้วยเครื่องดื่มสมุนไพรธรรมชาติ RITZY กันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าการดีท็อกนะนอกจากจะทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีแล้วนะคะ ยังให้สุขภาพดีผิวพรรณก็ดีด้วยค่ะ
มาพบกับเราทั้งสองคนและสิ่งดีๆได้ใหม่ใน Happy Shopping ครั้งหน้า วันนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ดี ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ